มา นี่มาลุยกันด้วยเจอก้าเหมือนเดิมครับ เป็นเจอก้าที่เอามาเล่นแบบ texasrig นะ ก็ใช้ตัวเบ็ดเบอร์ สาม โอ ครับ ที่เขาแถมมาในแพ็กเกจแล้วก็ นี่ใช้ตะกั่วเป็นทังสเตน สองจุดเจ็ด กรัมครับ มาเดี๋ยวมาลองดูกันว่าจะเป็นยังไง โอเค ก็เดินขยับหาไปเรื่อยนะ ตีปลาช่อนอาศัยขยันครับ อุ้ย อุ้ย มีตัวครับดันมา นี่ยังอยู่ยังอยู่ผมตีใส่ น่าจะกัด เรียบร้อย โอ้ย <laughs> อืม ตีจนเจอตัวก็ได้เรื่องครับผม ผลงานจาก เจอก้านะ เจอก้าพริมกับ ยู เอส เอ ทำร่วมกันครับ ใส่รับแขกเปิดเกมหนึ่งตัว โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อย ครับถ่ายรูปเสร็จแล้วปลาช่อนไซวัยรุ่นปล่อยกลับไป บ๊ายบาย ขอบคุณมาก เดี๋ยวยังไม่เสียหายนะครับ เดี๋ยวยังอยู่ในสภาพพร้อมลุย มา ลุยต่อ อืม น่าโดนนะ โอ้ กัดเหรอ โอ้ กัดครับ อ๋อ อ้าว กัด มีตัว กัดแล้วคาย น่าจะ มันพลาดเอ น่าจะพวกเนี่ย กินใบกล้วยอะไรพวกนี้นะ น่าจะกัดตอนเหยื่อพลาดใบกล้วยอยู่ครับ หน่วงหน่วงไปเมื่อกี้ ซ้ำไหม เอาละ อืม เอาแล้ว โอ้โห เจอก้า โอเค เจอก้าเอาเรื่อง ครับ อืมไซส์สวยเลยตัวนี้ นี่มันวนกัดเรารอบแรกแล้ว จังหวะเหยื่อมันเหมือนติดอุปสรรคอยู่นะครับ ย้ำย้ำไปอีกเอาเลยนะ นี่เจอ action ยั่วๆของเจอก้าเข้าไป เขย่าเขย่าบนแหนเรียบร้อยครับ หนึ่งแต้มไซส์สวยเลย โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกัน โอเคครับ ตัวนี้ถึงจะไซส์ดีแต่ว่าวันนี้เรายังไม่ต้องการนะครับ ปล่อยกลับไปก่อนแล้วกัน บ๊ายบาย ขอบคุณมาก มุมนี้น่าโดน มุมนี้น่าโดน ตื้นๆเลย โอ้ยโอ้ยกระชากไปแล้ว กระชากไปแล้ว อับสวนเลย อืม โอ้ โอ้ตัวนี้กัดดุจริง โอ้โห ไซส์ดีอีกหนึ่งตัวนะ เพิ่มน้ำหนักตัวด้วยการพาถุงมาด้วยครับแหมเราก็นึกว่าใหญ่ โอเคเดี๋ยวถ่ายรูปกันหน่อย ไป เรียบร้อย ปล่อยน้องกลับไปครับ บ๊ายบาย ขอบคุณมาก เหยื่อยังใช้ได้ต่อนะเนี่ย มาตรงนี้ มีฟองขึ้นนะ มีฟองขึ้น ปลาอะไรเอ่ย อ๋อ แม่ฟองขึ้นอีกแล้ว อืม กัดครับกัด กัดแล้วคายนะเมื่อกี้ นี่ฟองขึ้นอยู่เรื่อยๆนะ แต้มสุดท้ายนี่ยากจริง เวลาแบบบอกตั้งใจจะเอาแต้มสุดท้ายมันไม่ค่อยกัดให้หรอก เอาละครับ ยังไง แต้มสุดท้ายมาจริง เจก้าจัดให้ครับผม แต้มสุดท้ายแต้มที่สี่แต้มสวยๆเลยตัวนี้โอ้ยอ้วนๆเลยด้วยหุ่นดีมาก กัดเจอก้าแบบเล่นใต้น้ำนะเต็มปากเต็มคำครับผม สับติดปากบนเน้นๆโอเคถ่ายรูปกันหน่อย แต้มที่สี่วันนี้ก็คง ลาไปพร้อมกับปลาช่อนตัวนี้แล้วกันครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ บ๊ายบาย โอเคครับ ก็ฝากไปด้วยนะผลงานเจอก้า โดนปลาไปสี่ตัว น้องไปซะแล้วครับแต่ว่ายังซ่อมได้นะ โอเค ไปแล้วครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ ร้อนแล้วกลับบ้านกินข้าวดีกว่า ตัวแถมอีกหนึ่งตัวครับตอนแรกว่าจะพอนะลองเดินตีเล่นมาขากลับโดนอีกตัวนึงครับ ตัวนี้น่าจะใหญ่สุดของวันเลยนะเนี่ย โอเคครับ ก็ผลงานจากเจอก้าเหมือนเดิมนะ มาเดี๋ยวถ่ายรูปแล้วปล่อยไป โอเคครับมาก็ปล่อยไปนะตัวแถมเราปิดกล้องไปแล้วแหละ ก็ปิดอีกรอบเลยครับ ลากันไปด้วยปลาช่อนตัวที่ห้านะ เดินตีเล่นขากลับโดนอีกแต้มเฉยเลยโอเคครับไปแล้ว ฝากไปด้วยครับผมกับ เจอก้าไปแล้วไปจริงๆแล้วรอบนี้